อุ้ยพี่น้องพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยน้ำเดือดครับ
อุ้ยตัวนี้
เดือดอีกแล้วเนาะ
จ้า พี่น้องพี่น้อง
อู้
อุ้ย
อู้ น้ำเดือดครับน้ำเดือดหลังนี่
พี่น้อง อึบอึบอึบ
อุ
อุ้ย้
ยได้เอ้ย
ดินแน่อยู่
ดินแน่อยู่เนาะ
นั่
โอ้
น อึบอึบ
โอ้ สวัสดีครับอีสานบ้านฉันครับ
สวัสดีค่ะพ่อก็พ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะในวันที่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะวันนี้แม่ปามีพาพี่น้องมาใส่ตุ่มด้วยจ้ะพิกัดเฮากับผู้บ้านน้องเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ วันนี้เอาตุ่มมา ตุ่มไม่ก็เอามาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับตุ่มเก่าก็อยู่น้ำพอป้ามีพี่ครับเอามาส่วนหนึ่งอยู่
จ้า ตุ่นก็แม่ปามีด้วยจ้ะมื้อนี้สิมานบ่จ้า
ครับผมไปครับ ของใหม่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ใหม่ๆซิ่งๆเลยได้อจ้าพี่น้อง
จากสิเป็นจังไดล่ะครับ ส่วนมากครับพอป้ามีแล้วครับสิสะพายตุ่มเนาะแม่ป้ามี
จ้า
ใส่ให้เบิ่งจากหลังสองหลังเนาะ
อ่าอาจสิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดสุหลังเนาะจ้ะเนาะ
อาหารเลยบ่แม่ป้ามี
จ้าเอาเลย
ง่ายๆเลยดิจ้ะ
แม่นจ้า
ไปต่อครับ
จ้า
หลังสุดท้ายเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
โอ้ย้อนลงเลยเด้อครับพี่น้อง ถ้าลุ้นกันกับบัดยามพุ่นแล้วครับ
จ้าดูกับแม่ป้ามีได้อจ้าพี่น้อง
ครับผมได้เวลายามแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าอาจจะบ่ได้ยามให้เบิ่งแต่ใส่หลังแหลกเนาะ
ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆเนาะแม่ป้ามีเนาะมื้อนี้เนาะซุปไปทั่วเลยครับ
จ้า
ถือแน่อยู่บ่
อยู่พี่น้อง
อ่าหลังแรกของเฮาครับ นับเลยแม่ป้ามี เอา
โอ้ หลังแหลก แหลกมัน
หลังที่สองเขาเนาะ
จ้า
เป็นจะได้เนาะมัน
ติ้ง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 
ติง ติงแน่อยู่บ่
อู้
อ้าว ใส่ละให้เบิ่งแหน่
หลังนี้ตัวใหญ่พอปะมิ
แม่นบ่
จ้า
หลุนกันต่อหลังนาเลยครับ
จ้า
หลุนเบิ่งโบกหน่อยๆโบกนี้ครับ
ใส่แบบบ่ได้ปกเลยพอปะมิมัน
ครับ มีแน่บ่
นะบกหน่อยก็สมบกหน่อยละ
เอา งับลงเลยแม่ป้ามี เทเลยเนาะ
จ้า
เบิ่งหลังนี้เนาะแม่ป้ามีเนาะ
โบกบ่ใหญ่เนาะพอปะมีเนาะ
ครับติงบ่ อ่า ใส่ละ โอเค
โบกหน่อยก็ซ้ำโบกหน่อยเนาะ
ครับ
ลุ้นกันต่อจ้า
มาเบิ่งโบกหน่อยๆโบกนี้ครับ จะได้เนาะ
เอา
อ๋อ ถือแน่อยู่เนาะ
จ้า
หุบเลยแม่ป้ามีจังสิเห็นสัตว์ เทเลยเนาะ
จ้า
แม่ป้ามีจอแล้วครับ
มือนี้หลายแต่บ่ได้ปกเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
นั่น
อ้าวหุบลงเลยแม่ป้ามี หลายเติบอยู่เนาะ
จ้า ค่อยๆค่อยๆย่านมื่น
หุบเลยแม่ป้ามี
โอ้หลังนี่ถึงแม่กี่เตาพอปะมิ
แม่นบ่
จ้า
หลายปานใด แต่ละ
นี่จ้า
หลังละเล็กละน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
สะสมไปเรื่อยครับ
เติมกันจ้า
บางนี่น้ำใสๆเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
เห็นรอยอยู่บ่แม่ป้ามี
เห็นรอยอยู่จ้ะ
ครับน้ำใสเห็นรอยอยู่ครับ
อ่า
อ่า เอาหุบเลยเนาะ
จ้า
เทเลยครับ หลุนเบื้องหลังนี่ครับ
เสเลือกเนาะพอพอมีเนาะ
เลิกแห้งเนาะ
จ้า
เป็นจะได้เอ้ย
ดินแน่อยู่
ดินแน่อยู่เนาะ
นั่
โอ้
น อุ้ย
เฮิงเฮิงเนาะจึงมีแบบนี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนครับ แต่นี่บอแม่ป้ามี
จ้า
งามอยู่เนาะ
จ้า
หลายเติบอยู่ครับ งามเลยแม่ป้ามี โอ้ เทเลยเนาะ
จ้า
ถือว่าเทกแน่อยู่เนาะ
จ้า ลุ้นกันต่อจ้าพี่น้อง
เป็นจะได้แม่ป้ามี
เห็นรอยพอปมีเห็นรอยในตุ่มอยู่
ตุ่มก็มีแน่อยู่ดอกเนาะ
นั่น
อ้าวหุบลงเลยแม่ป้ามี
หักตัวหน่อยเนาะ
ตัวน้อยๆครับ
ตัวหน่อยตัวใหญ่ ล่างๆก็ถือตัวใหญ่ล่างๆก็ถือตัวหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
อ้าว หน่อยก็อู้ได้อยู่ครับ
ลุ้นกันต่อจ้า
เป็นจะได้แม่ป้ามี
อ้าวจริงๆอยู่
ติ่งอยู่เนาะ
นั่น
อ้าว เป็นจะได้หลัง
ถือจ้า
งับเลย
พูดนะ
ถึงอยู่เนาะ
จ้า
เอาเทเลยเฮามานี่ ตั้งตุ่มเก่าตุ่มใหม่เนาะ
จ้า
ลุ้นเบิ่งแม่ป้ามี
จ้า
เป็นจะได้เนาะ อาการเป็นจะได้แน่
ถือปลากังตัวหนึ่ง
ปลากังตัวหนึ่งเนาะเอามาเทเลยแม่ป้ามี
จ้า จ้า
แต่ละ
นี่
อ้าว โอ้ตัวงามอยู่เนาะปลากังเนาะ
จ้าลุ้นกันต่อจ้า
เอาใส่หลังแหลกเนาะแม่ป้ามีเนาะในนี้
จ้า
เป็นจะได้คือหึงแห้งแต่ อ้าว
งาม
ถือแน่อยู่เนาะ
จ้า ถือไม้ได้จ้าล้างนี่พี่น้อง
ตุ่มไม้เนาะ
จ้า
สากออกจากถุงใหม่ๆเลยเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
เอาสะสมไปเรื่อยครับ ได้มาแน่เลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าลุ้นกันต่อจ้า ห่วยออกยากแท้ โอ้ยหัวซุบลงนี้ซะเนาะ
เป็นจะได้เนาะโบกนี่เนาะ
อ้าวสมโบกอยู่ดอกพ่อปะมี่
เอา เทเลยเนาะ
จ้า ยกได้พ่อปะมี่
จกบ่
จ้า
แต่เป็นสิบสิมีลังหนึ่งเนาะของเราเนาะ
แม่นจ้า แม่ปะมี่
เป็นจะได้เนาะ
โอ้ย
ใส่แต่น้ำโบกเนาะส่วนมากเนาะแม่ป้ามีมันนี่
แม่จ้าน้ำขาดบ้างขนาดใจพี่น้อง
อ๋อ
อ้าว
ถือกี่ตัวล่ะงับเลยแม่ป้ามี
ว่างหน่อยก็สมว่างหน่อยอยู่พอปะมี่
ครับ เป็นจะได้เนาะแม่ป้ามี สิได้สะสมตือหมูอยู่บ่ล่ะนี่
เอ้าติดตัวล่ะ
อ้าว ถืออยู่เนาะ
จ้า
งับเลยแม่ป้ามี อ้าวหลายเติบอยู่เนาะ
จ้า
แมงตับเต่าก็ถือเนาะ
จ้า เบิ่งในพี่น้องลักษณะที่แม่ปะมีใส่ ว่างหน่อยๆจ้ะ โบกหินเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับทิ้งมือบ่
หึเตียงอยู่พ่อปะมี
ทิ้งอยู่เนาะ
จ้า
อ้าว
นั่น
ไปเบิ่งทางในเนี่ยตัวนี้
จ้า
มีสามบางเพิ่นแล้วเนาะ
จ้า
อ้าวมีหลุมเต็มติ๊กอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
หลุมต่อครับ หมดแดงคือตอมแท้เนาะ
เอ้ามาแต่ใส่เองมาแต่
สิมานบ่ มันสิเย็นสิหลี
เอ้าอีหลีตัวละพ่อปะมี่
เอ้า ถืออยู่เนาะ
จ้า
เอามาเทถึงๆเลยเนาะ
จ้า
ขึ้นมาเทเลยแม่ป้าหมี
จ้า หมดแดงคูลงมาใส่ วันนี้หาว่างน้ำยากจ้ะพี่น้อง
แม่ป้ามียื่นซ่อมแล้วครับ
อุ้ยตุ่มตีงพอปะมี่
ตีงเนาะหลังนี้เนาะ
จ้า ตุ่มน้ำแม่ปะมี่พี่น้อง อึบอึบ
โอ้ กำลังเห็นครับหลังนี่ งามๆเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า ตุ่มไม้พี่พี่น้องตุ่มไม้
เนาะตุ่มเก้าห้าสิขาดเนาะ
ตุ่มไม้งามจ้า
มันเลยบ่ค่อยถือครับ
อ้าว ดูกันจ้า เอ้าถือหอยปลาดุกพอปะมิ
มีปลาดุกเนาะ ยังเห็นแมงตับเต่าแบบๆแม่ปะมิ
อ้าว
คือขึ้นมาเลยเนาะ
จ้า
ครับผมลุ้นกันต่อครับยังมีอีก จะได้แม่ปะมิ
โอ้ยลอยเห็นเลยพี่น้องน้ำใส
ลอยเห็นเลยเนาะอ้าว
น้ำใสมีปลานะคะวันนี
ลุ้น้เบิ่งครับ
นั่น นั
โอ่้
น น้ำใสมีปลา
เอาเบิ่งทางในก่อนหลังนี่
จ้า
อู้ใส่งามๆคือเก่าเนาะแม่ปะมิเนาะ
จ้า
ถือหลายเติบอยู่ครับ เอางับเลยแม่ปะมิ
โบกหน่อยก็ทำงานได้พี่น้อง บัดลังเป็นสิถือจ้า
หลังบ่ถือก็เงียบเนาะ
จ้า
สะสมกันมาเรื่อยแล้วครับ
อ้าวดุนเต็มติ๊กแล้วพี่น้อง ดุนเต็มติ๊กจ้า
โอ
อุ้้ย
ใครแน่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าเต็มติ๊กแล้วจ้า
ปิดเลยแม่ปะมิ
จะได้นอน้อง เอ้ย ติ้งติ้งติ้ง
แบบใดเอ้ย
ติ้งอยู่พี่น้องติ้งอยู่ อุ้ย
โอ้ น้ำเดือดครับน้ำเดือดหลังนี่
พี่น้อง
เอาขึ้นมาเลยแม่ป้ามิ กระตาเขาเต็มเลยได้แม่ป้ามิ โอ้กระติกเขาเต็มเลยเนาะ
กระติกเขาเต็มพี่น้องใส่กระตาด้วยจ้าบันนี้
ใส่ละ
นี่
เอาเขาเบิ่งทางในก่อนบ่
จ้า
อู้หยดเลยเนาะแม่ป้ามิ
อุ้ย พี่น้องมึงนะจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆจ้า
มีตัวใหญ่งามๆเลยครับ
ตุ่มโยจ้า
เอา งับเทเลยเนาะ
จ้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อุ
อุ้ย้
ย
มันนี่เหลือติ๊กใส่ตาด้วยจ้าพี่น้อง นุ้ย
ตัวงามๆเลยเนาะ
จ้า ยานว่ายานยังดอกพี่น้องยานแต่ยานมื่นเท่านั้นละ อึ๊บ
เป็นจะได้เนาะ เป็นจะได้
อุ้ย
เอ้ย
อู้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเพิ่นว่าครับพี่น้อง เอ้ยเพิ่นว่า
อุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้อง
อุ้ย อุ้ยน้ำเดือดครับ
อุ้ยตัวนี้
เดือดอีกแล้วเนาะ
จ้า
อู้ งามๆเลยครับ เอาไปเทเลยแม่ป้าหมี่
ตุ่มโยนอะไรพี่น้อง
เอาขึ้นมาเลย
อุ้ย ใส่ใหญ่พอปะมี่
เอาเทเลยเนาะ
จ้า
เบิ่งในกระตาเลยครับ
ตุ่มไม้เขาทำงานอีกแล้วพ่อป้ามี่
ครับ
พี่น้องพี่น้อง
อู้
เบิ่งที่ละจ้าโตปลา
ใส่เดียวกันเลยเนาะ
บุ้ยพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆเลยจ้า
ครับผม ครับผมมาเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ
จ้า มื้อนี้เหลือติ๊กใส่กระตาพี่น้อง กระติกเฮาเต็มแล้วจ้ะ
ครับผม
แล้วก็มาใส่กระตาจ้ะเบิ่งแน่พี่น้องใส่ปลาแม่ปลาหมี่จ้ะ
งามๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ถือว่ามันสุดยอดครับผลงานโดยรวมเฮามื้อนี้
จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่ด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พบักันคลิปหน้าจ้า
บ